เมื่อวานนี้มาร์คเล่าเรื่องอะไรให้พ่อฟังนะ ที่มาร์ค ที่มาร์คถามพ่ออะ
พ่อ ปลาอะไรบินได้
ปลาอะไรบินได้
อืม
ปลาวาฬเหรอ
ไม่ใช่
ปลาโลมา
ไม่ใช่
ปลาป๋อง
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากินยาพิเศษ ที่บินได้
ปลากินยาพิเศษ
แล้วกบเลยบินได้
กบกระโดด
ไม่ใช่
กบอะไรอ่ะ
กบกินปลาที่กินยาพิเศษไป แล้วนกอะไรบินได้
เอ้า นกมันก็ต้องบินได้อยู่แล้ว
เออค่อยรู้เรื่อง
โอ้
ปกติพี่เมย์เล่นมุกเก่าแล้ว อย่างเช่นมะนาวมะนาวต่างรุ่นมนุษย์ต่างมะนาวอะไรไม่ได้มะนาวต่างรุ่นมนุษย์ต่างดาว
พี่เมย์
<coughs> ภาษา
เออ เอ้าพี่เมย์เขาก็อายุเยอะแล้วเขาเคยเล่นมุกนี้ไง
ปลา ปลาอะไรมีชื่อยาวที่สุด
ปลาอะไรมีชื่อยาวที่สุด
อืม
ปลาต้องโกเหรอ
ไม่ใช่
ปลา ปลาอะไรอ่ะ
ปาเจราจาริยาหุนตีอุนุตตลาอุสาสการ
อืม
เพียบ
ใครก็พาเล่นหรอก
ดูมันจะคลิปไปเรื่อยเปื่อยอะ
เนอะ
หมอนข้างประจำตัว พ่อ หมอเขาเรียกหมอนข้างมันนี่ว่าหมอนเน่า
ทำไมอะ
มันเน่าอะนะ เนี่ยพ่อ
มักไม่เอาไปพึ่งแดดบ้างล่ะ
ก็อยากเอาไปพึ่งแดดอยู่แล้วบอกพ่อดูดิ
แต่พ่อไม่ค่อยได้หยุดไง ก็วันอาทิตย์เดี๋ยวพ่อพาทำ
มี กิน กินเหมือนในห้องอับ
วันอาทิตย์
กินเหมือนในห้องอับอับเลย
เอาออกไปพึ่งแดด
กินเหมือนในห้องอับอับเลยดมดิ
แล้วก็เปลี่ยน
แล้วก็ดมดิ
ปลอกหมอน
กินเหมือนในห้องอับอับเลย
ไม่อ่ะหอม
เฮ้ยกินไอตัวหมอนข้างในอ่ะ
ไง
กินอับอับนิดนึงออกอับอับด้วยแต่ก็หอมอยู่
หอมชื่นใจ แล้วทำตามที่พ่อบอกอย่างว่า เรียนรู้ จาก YouTube เองอ่ะ
เนี่ย
ยังไม่ได้ดูอ้าวแล้วมาบอกพ่อว่าไงอ่ะ
อ๋อ
มักอยาก
เดี๋ยวมาจัดการเองพ่อ
มันจะจัดการยังไงบอกพ่อดิ
เดี๋ยวมาลองหาเวลาดูเอา เดี๋ยวจะ
เช่นเวลาไหน
ประมาณแบบ ทำอะไรเสร็จแล้วก็ดูอะไรแป๊บนึงแล้วก็หาเรียนรู้แบบ
ไม่มาร์คต้องกำหนดเวลา ขึ้นมาแล้วก็ เหมือนสมมติ 6 โมงเย็นเงี้ย มาร์คก็ถึงเวลามาร์คก็ต้องวางทุกอย่างเลยไม่งั้นมาร์คไม่ได้ดูหรอก มาร์คคิดว่ามาร์คจะเงี้ย มาร์คก็ไม่ได้ทำสักทีไงลูกแล้ว มาร์คก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงไงว่า อ่านหนังสือก็ยังไม่คล่องอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราทำตัวเหมือนเดิมแล้ว เราก็อ่านหนังสือไม่ได้ลูก ใช่ไหมล่ะ เนี่ยอย่างเวลาเนี้ยมาร์คทำอะไร
เล็บ
เออ มาร์คเล่นจากข้างล่างมาแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มาเล่นเกมจากข้างล่างมาแล้ว มาร์คก็ขึ้นมาเล่นต่ออีกแทนที่มาร์คจะแบ่งเวลา อย่างตอนก่อนนอนพ่อไม่ว่าหรอก แต่ตอนที่ อยู่ข้างล่างอ่ะไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียว
เออพ่อเดี๋ยวไม่เอาคัตเตอร์มา
เอามาอยู่
เอาไม่เอามา เดี๋ยวที่เท้ามันน่ะแข็ง ชนอะไรเริ่มเจ็บ ขึ้นแล้ว น่ะ
ก็เดี๋ยวแคะหูก่อนนะ
ไม่เป็นไรว่าเท้าผมเนี่ย
ไหน
น่ะ เวลาบีบมันเจ็บเนี่ย
มันแข็งไหมไหน
แต่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวขอ
นอน
ขึ้นไปข้างบน ไป
เดี๋ยวทายา
แต่เท้าว่าเป็นแบบนี้นานแล้วน่ะ
หืม
มันชอบอะไรนะไม่หายเลยเท้าอ่ะ เนี่ยต้องทำนั่นนะปวดแบบ ชนนิดเดียวชนแบบที่แข็งนิดเดียวโอ้ยปวด ปวดแล้วปวดอีกปวดแล้วปวดอีก
มาแคะหู แคะหู อันเนี่ย
พ่อตอนที่พ่อไปทำงานพ่อทำอะไรบ้าง
งานพ่อ
ใช่มารู้อันดับแรก
เรามาจะรู้เหรอว่าถ้าพ่อบอกไปมาจะรู้ไหม
อันดับแรกดูเครื่องก่อน
ใช่
เช็คเครื่องว่าเครื่องมีปัญหาอะไรเปล่า
ก็
แล้วก็ยกของไอ้ใช้รถยกของไปไหนบ้างอะน่ะ
ใช่
อย่างเช่นยกถังน้ำมันขึ้นรถอะ
อืม สรุปแล้วทำทุกอย่าง
เหมือนคนแบบทำทุกอย่างอย่างเช่น ถูพื้น เหมือนพะโลงอะ
ไม่เห็นมีเลยมา
หรอสงสัยมาเคี้ยวออกไปบางทีอะ
อืม
ตอนแรกเคี้ยวนิดเดียว
มา ที่กินตด เวอร์จริง บีบสิวไหม
ไม่เป็น
หืม
ไม่เป็นไรก็
เนี่ยในหูก็มี
เออเกิดก็แบบคิดอยู่กัน
มาดูจมูกดิ ตรงนี้เพียบเลยว่ะอยากกดอ่ะ กลัวมากเจ็บ อืมไป
พ่อ อันนี้ตัวกล้องที่พ่อใช้ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนน่ะ
ใช่
อันนี้กล่องมัน แต่สายชาร์จไปไหน
สายชาร์จเก็บไว้ข้างบน
พ่อมาคิดว่าลองหาคิดของขายไหม
เดี๋ยว
ว่าจะขายอะไรเดี๋ยว
ก็จะลองถ่ายกล้องนะ
กล้องแล้วอะไรดี
กล้องแล้วก็เสื้อยืด
ตอนนี้มาหาของในห้องอยู่ว่าไหนขายได้บ้าง ขนมปี๊บยังไม่ได้ขาย